ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อ่าอีกเช่นเคยนะครับอ่าวันนี้ก็เป็น อ่าวัน จันทร์นะครับอ่าวันจันทร์ที่สิบเอ็ดกันยายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็วันนี้ก็ลุงตั่นก็จะ อ่านำ สูตรวิเคราะห์หวย มาฝากพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับก็ เป็นการวิเคราะห์ หวยรัฐบาลไทยนะครับอ่าซึ่งก็ ลุงตั่นก็อาจจะ อ่า ลงให้ช้านิดนึงนะครับอ่าปกติลุงตั่นจะทำประมาณช่วง อ่า หลังหวยออกหนึ่งสัปดาห์เนาะอ่าตอนนี้ก็ ล่วงเลยมาเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับซึ่งก็ เนื่องจากว่าภารกิจนะครับมีภารกิจเยอะนะครับ ก็ถือว่า ช้าไปนิดนึงนะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับสูตรที่ ลุงตั่น ลงให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็ เข้า ล่างเนาะ ลุงตั่นให้ หนึ่งเก้าเนาะก็มาล่างเก้าหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า เข้ามาหนึ่งคู่นะครับพี่น้องหลายท่านก็โชคดีกันไปนะครับก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนงวดนี้นะ รูปแบบหรือลักษณะของสูตร จะเป็นยังไงนะครับก็ไป ติดตามรับชมกันครับผลหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็คือ เก้าหนึ่งห้า สี่เจ็ดแปด เลขท้ายสองตัวก็คือ เก้าหนึ่งนะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ก็คือ ห้าสองหนึ่งนะครับครั้งที่สองก็คือ ห้าเก้าหกนะครับ อ่า อันนี้คือเลขหน้านะครับ เลขหน้านะนี่เลขท้าย ท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งก็คือ หกเก้าสอง ครั้งที่สองก็คือ อ่า สองเก้าหนึ่งเนาะ นะครับ อ่าทีนี้ก็มาดู ตารางนะครับ อ่ามาดูตัวเลขในตารางนะครับ อ่าการหาตัวเลข ในตารางนะครับก็อันดับแรกก็เอาผลหวย ก็คือเลข ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือ สี่เจ็ดแปดนะครับ อ่า ช่องนี้เนาะอ่าช่องนี้ก็ เอาเจ็ดมาก่อนนะครับอ่าเอาเจ็ดมานะครับ ตัวนี้ก็ สี่เนาะข้ามมาข้ามมาเป็นห้านะครับเป็นห้า ตัวนี้แปด แปดก็มาเป็นเก้านะครับ อ่า การวางตัวเลขเราต้องนับข้ามไปตัวหนึ่งเนาะ <coughs> อย่างเช่น อันนี้คือเจ็ดแล้วนะเราก็นับข้ามแปดไปนะเจ็ดแปด อันนี้ก็เป็นเก้านะ เก้านับข้ามไปศูนย์ ศูนย์ก็ข้ามไปหนึ่ง หนึ่งข้ามสองไปก็มาเป็นสาม นะครับ อ่า ต่อมานะครับตัวนี้ห้าเนาะห้า ข้ามหกไปนะก็เป็นเจ็ด ข้ามเจ็ดแต่ข้ามแปดเนาะเจ็ดแปดข้ามแปดไปก็เป็นเก้าเนาะอ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าเก้าข้ามศูนย์ไปก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งข้ามสองไปก็จะเป็น สาม นะครับ อ่าทีนี้นะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเอาตัวเลขที่ ไม่มีนะครับอ่าไม่มีในตารางอ่าอย่างเช่นศูนย์ เริ่มต้นที่ศูนย์ศูนย์ไม่มีนะอ่า ศูนย์ไม่มีก็วางศูนย์ลงไปเลยนะครับอ่าศูนย์หนึ่งมีข้ามไป อ่าสองไม่มีเนาะ สอง สามมี สี่สี่ไม่มีอ่าสี่ลงไป ห้าห้ามีนะครับ ห้ามี หกหกไม่มีเอาหกลงไป เจ็ดอ่าเจ็ดมีนะ แปด อ่า แปดไม่มีนะครับอ่าก็แปดลงไปเก้ามีนะครับ อ่าก็ได้ตัวเลข อ่าตัวเลขทั้งทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้ก็เป็น กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับอันนี้เอาไว้เทียบ เทียบตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาหา มาหาผลลัพธ์นะครับจากกลุ่มตัวเลขนะครับ ผลลัพธ์คู่ที่หนึ่งนะครับ ลุงตั่นให้คู่นี้นะครับ นะ ก็คือเก้ากับหนึ่งเนาะ เก้าบวกหนึ่ง นะครับ ต่อมา อ่าเลขหน้านะคู่หน้าเลยจับคู่หน้ามาเลยนะครับ ก็คือห้ากับสอง อ่าแล้วก็อีก อีกคู่หนึ่งนะครับอ่าการมองที่ อ่า เลขหน้าครั้งที่สองนะครับหลักร้อยกับ หลักหน่วยเลขท้ายสองตัวนะครับ อ่าก็คือ ห้ากับหนึ่งเนาะห้าบวกกับหนึ่งเนาะ อ่าทีนี้ก็ มาดูผลลัพธ์ ผลลัพธ์นะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเนาะ เป็นสิบก็ศูนย์มานะครับบวกลบหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นเก้านะครับห้าบวกสอง ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะเป็นเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด ลบหนึ่งเป็นหก นะแล้วก็ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกเนาะ เป็นหก อ่าบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด ลบหนึ่งเป็นห้านะครับอ่าก็ได้ อ่ากลุ่มตัวเลขนะครับ อ่า กลุ่มตัวเลขสองกลุ่มนะครับอ่าก็คือกลุ่มนี้นะ แล้วก็กลุ่มในตารางนะครับ อาจจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับกลุ่มตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดนะครับมาบ่อยที่สุด ในตารางข้างบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่มาบ่อยมากเลยนะครับรองลงมาก็ เป็น ตัวนี้เนาะ ลองลงมานะครับ ส่วนฝั่ง
ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับฝั่งสีแดงนะครับ ก็จะมี หกเนาะหกกับแปดนะครับซึ่งก็จะ ในผลลัพธ์นะครับ ในผลลัพธ์ ของตัวเลขนั้นก็จะมี ตัวเลขกลุ่มดังกล่าวนะครับ ทั้งหกแล้วก็เจ็ดด้วยเนาะ ทีนี้ก็ ให้พี่น้องก็ ดูไปนะครับ ซึ่งในสูตรสองสูตรนะครับก็จะมีตัวเลขที่เหมือนกัน นะครับ ก็จะเอาตัวเลขในกลุ่มดังกล่าวเนาะ มา หาเลขเด่นกันนะครับก็ จะใช้กลุ่มที่มาบ่อยที่สุดนะครับมาเป็นเลขเด่น นะครับส่วน เลขเด่นเนาะ ลุงก็จะวาง เหมือนเดิมนะครับวางอยู่ที่สี่ตัวนะครับจะมีเลขอะไรบ้างนะครับก็จะมี ศูนย์เนาะ ศูนย์แล้วก็หนึ่ง แล้วก็มีเจ็ด แล้วก็จะมีเก้านะครับ นี่ก็คือเลขเด่นนะครับ ทีนี้ก็ ลองมาดู ชุดสองตัว นะครับ ลักษณะหรือรูปแบบแล้วก็จะ เทียบจากตัวเลขใน สองกลุ่มนะครับทั้งในตารางแล้วก็ ในผลลัพธ์ด้วยนะครับ ก็มาดูก่อนว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ตัวแรกนะครับลุงตันก็จะให้อยู่ที่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้านะครับลักษณะการวางนะครับก็จะเป็น แบบเก้าประตูนะครับทีนี้ก็มาดู ชุดสามตัวนะครับ ซึ่งก็ จะเทียบจากตัวเลข จากสองกลุ่มเหมือนกันนะครับในการนำมา วางเป็นชุดสามตัวนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะมี ห้าหกเก้า ห้าเจ็ดหนึ่ง หกหกหนึ่ง หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดเก้า อ่าแล้วก็ เจ็ดแปดเก้า นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น อ่ากลุ่มตัวเลข เนาะที่ได้จากการ วิเคราะห์นะครับอ่าก็ได้มาจาก จำนวนตัวเลขสองกลุ่มนะครับที่วาง ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองสูตรมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็ตัวเลขที่ลุงวางนะครับถ้า มีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็อย่าลืมใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย
จากสูตรที่ ได้รับชมไปนะครับอรอบนี้นะครับลุงตั่นก็จะเทียบ ตัวเลขสองกลุ่มนะครับก็คือตัวเลขใน ตารางนะครับ ซึ่งเคยทำสูตรมาตอนแรกๆครับแล้วก็กลุ่มตัวเลข ที่หาผลลัพธ์จาก รางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็ เลขท้าย สามตัวหน้าสามตัวหลังนะครับ แล้วก็เลข ท้ายสองตัวนะครับในการหาผลลัพธ์นะครับ ส่วนลักษณะการวางนะครับการวางตัวเลขก็จะ งวดนี้นะครับ ลุงตั่นจะใช้ รูปแบบในการวางตัวเลขก็คือแบบ เก้าประตูนะครับ ในการวางชุดสองตัวนะครับ ส่วนชุดสามตัวนะครับลุงตั่นก็จะ ปกตินะครับเคยให้ ห้าคู่ห้าชุดเนาะงวดนี้ก็เพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มตัวเลขที่ได้มาจาก สองกลุ่มนะครับ ก็เลยวางเพิ่มอีกหนึ่งคู่นะครับ หนึ่งชุดนะครับก็ลุ้นกันนะครับว่างวดนี้นะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้จะมาหรือเปล่าเนาะก็ลุ้นกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอต้อนรับนะ เอฟ ซี ที่เพิ่ง เข้ามาใหม่นะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของช่องลุงตั่นคนบ้านนานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ